สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง ผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official วันนี้มีโอกาสได้มาทางอำเภอ ศรีธาตุพี่น้อง <coughs> เมื่อนี้เบิ่งสัมภาระดูพี่น้องเอ้ย เออมาเป็นคืนแล้ว ยังบ่ทันได้ปลาพอโลเลยปลาบ่กินมือว่านนี่ ทาแล้วทาอีกมื้อนี้ก็เลยคิดว่าบ้าคันได้มาจังซี่เอาอีกก็นะว่าซั่น เดี๋ยวนี้กำลัง พักกินข้าวกัน <laughs> อยู่แดดฮ้อนหลายพี่น้องอยู่ใต้สะพาน เออกินข้าวกินปลากันอยู่ มีไอ้จื้นก็เลย เอาคลิปจักคลิปกันนะให้พี่น้องได้เบิ่ง เออฝายตรงนี้เขาเอิ้นว่าฝายบ้านห้วยเพิงพี่น้อง ฝายบ้านห้วยเพิง อำเภอศรีธาตุ <coughs> นี่แหละทีมงานกำลังกินข้าวกัน เออเกี้ยงตับแล้วพี่น้องเกี้ยงตับแล้ว เออ ปิ้ง
เหลือ
ปิ้งปลาครับตำบักหุ่ง
เหลือแต่จานเหลือแต่ปิ้งปลา ปิ้งปลาปิ้งปลาครับ
ทีมทีมงานมาเมื่อนี้หกเจ็ดคนพี่น้อง เออ เพราะว่า บ่เคยมาจักเทียคนหาจนพ่อพ่อเห็นแล้วบาดนี้มือนี้มีโอกาส จังสิพากันลุยอีกจักคืนหนึ่งว่าสัตว์ว่า ไปไปเบิ่งบรรยากาศ น้ำไหลน้ำโตนสิเป็นจังได โอ้พี่น้องมันธรรมดา ปลาโตปลาโต มีหยังล่ะ ปลาเต้นโดงแดงโดงแดงบาทเนี่ย ปลาขาวพี่น้องปลาขาวปลาขาว ปลาขาวเต้นโดงแดงโดงแดงเลยเขียนป้ายไว้พร้อมอันตรายห้ามเล่นน้ำ ไปไปไม่ใช่ชื่อสิพาไปซ่องเบิ้ง โอ้โถ นี่แหละพี่น้อง นี่แหละน้ำโดนฝาย ฝายตรงนี้ว่ามันธรรมดา ฝายไม้พี่น้องหัวก็แล้ว ข้าวแรง คนหลายพี่น้อง ไปลอดสะพานก็ไปซ่องเบิ้ง เออ โอ้ ปลาขาวเป็นดงเด้งดงเด้งอยู่พี่น้องเลย พี่น้อง มาชมทั้งคุณบ้าน เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง ปลาขาวโดดเพิ่นบ่ให้เฮ็ดตรงพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอนุรักษ์ป่าใหญ่ เออคันเฮ็ดตรงเพิ่นจะ มันสิป่าใหญ่สิโดดขึ้นมาข้าง เออเพิ่นอนุรักษ์พันธุ์ป่าไว้อยู่ ปลาขาวเพิ่นบ่ห้ามดอกพี่น้อง แต่ว่า เพิ่นป้องกันไว้คือบ่ให้เฮ็ดตรง เออคันเฮ็ดตรงนี่ก็หาปลาใหญ่มันขึ้นมา ตู้ข้าง ใส่ตรง อ่าคนกันอนุรักษ์ไว้ไม่อยากให้พี่น้อง ได้ เอาไปทำลาย เดี๋ยวนี้ก็มีพี่น้องหัวกมาสองคน สิอยู่ข้างล่าง กินดีพี่น้องมื้อเช้านี่ หางบ่ถึงกับว่าจัด โอ้ นี่นะ พยานพี่น้อง ที่ฟังทั้งคุณ เต้นโคโคเดี๋ยวยายจื้นสิไปเบิ่งฟังทั้งคุณให้พี่น้องได้เห็นปลาขาวโดดพี่น้องเนาะ อ่ามาดิพี่น้องขึ้นมาถึงสะพานแล้ว เดี๋ยวแม่จื้นสิพาไปเบิ่ง ปลาขาวโดดทนทานทนทานอยู่ สงสัยมือแรงปลาสิขึ้น เออเพราะว่าเดี๋ยวนี้ ปลาขาวโดดหมู่ว่านนี่บ่โดดพี่น้อง หมู่ว่านบ่โดดมื้อนี้โดด แม่น้ำตรงนี้ไหลลงไปน้ำเปล่าพี่น้อง ไหลลงไปจดกับน้ำเปล่าน้ำเปล่ามันไม่น้ำเปล่า <laughs> มันเป็นน้ำเปล่าแล้ว โอ้ยมื้อนี้ปลาขึ้นพี่น้องปลาขาว คุณน่ะ เป็นแพเป็นแพอยู่ข้างคาง ขาวหน่อยขาวไง นี่บิด ถ้ากินเขาก็เรียกพากัน โอ้พี่น้องเบิ่งสิล่ะ ปลาโดดพี่น้องสิล่ะเห็นบ่ นี่นี่ปลาขาวโดด สงสัยปลากดขึ้นแท้มือแรงนี่ เอา ที่อยู่อีกจะขึ้นก่อน บัดห้าปลาขึ้นบัดห้าได้ปลา เพราะว่าหมู่บ้านนี่มาหอดปลาบ่โดดจังซี่พี่น้อง โอ้ พี่ละ ฮะ โอ้ตอนซ้อนพี่น้อง งานเบิดเลย เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้างล่างอีกพี่น้อง อ่าพี่น้องเห็นบ่บาดเนี่ยเบิ่งใกล้ๆ เอา โอ้ เอา พี่น้องเบิ่งปลาโดด กับหน้าฝาย บัว โอ้ โตขึ้นได้นี่บ่ได้เนี่ย ก็สิขึ้นบ่ได้จักโตดอกนี่นะ ไอ้เพิ่นว่าห้ามนี่พี่น้องเอ้ยปลาขาวนี่ เป็นตัน มันจะมี เบิ่งที่ไรพี่น้อง ปลาขาว โดดเป็นงูเป็นงู พูดอะ พูดอะ เอาพูดอะพูดอะ ให้พี่น้องเบิ่งปลาโดดพี่น้องปลาขาว นี่จะตัวใหญ่ๆ แต่เพิ่นบ่ห้ามนี่โอ้ย ตรงเต็มเลย พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องตอนตอนนี้ ทั้งใส่เขาเจ้าก็ว่านแหอยู่พี่น้อง น้ำไหลงามไหลตรง นี่บรรยากาศฮ้อนเอาก้อนเมฆ เป็นตุ่มเป็น ตุ่ม โอ้ยซ่อนป่าพี่น้องพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเห็นวิบแวบวิบแวบขาวๆนี่ดำๆนี่แม่นเด้อพี่น้องปลาขาวโดด พูดอ่ะ ตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มี พูดอ่ะ เอา โดดส่วนเดียวพี่น้อง โอ้ เอา เอาพี่น้องเบิ่งเลยพี่น้อง พูดอ่ะ โอ้ ก้อน ทีมงานมาเริ่มชีวิตแล้วพี่น้อง เอาเดินเข้าไป โอ้ พี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดาพี่น้อง พี่น้องแล้วเห็นมันดำพี่แป๊บพี่แป๊บอยู่แม่ได้พี่น้องปลาขาวได้ไง พี่น้อง นี่ปลาขาวโดด ปลาโคตรเขาแท้แน่นอนมาแรง นี่พี่น้อง พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่ง ซ่อน พี่ล่ะ โดดเป็นงู พี่ล่ะมันหน่อยๆได้พี่น้องหลายตัวเลย เอาตัวเข้าไปพี่ล่ะ ที่พี่น้องเห็นดำๆยิบแป๊บยิบแป๊บอยู่นี่ปลาขาวได้พี่น้องนะปลาขาว พี่ล่ะ โอ้ เป็นฝายน้ำล้นพี่น้อง เอา เบิ่งกันไปพี่น้อง นี่ล่ะ คือวิถีชีวิตการทำมาหากิน มาคืนหนึ่งแล้วพี่น้องยายจื้นอยากนอนหลาย บ่ซิกเบ็ดเลย พักผ่อนก่อนเอาเหี่ยเอาแห้งเดี๋ยวมื้อแลงสู่ต่อ ให้พี่น้องได้เบิ่ง กับบรรยากาศโอ้ยพี่น้องแม่นบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวเห็นนั่นน่ะ โอ้ ปลาขาว โดดต้นทานต้นทานเอา ดูล่ะ เอ้ยอันตอนนี้ กับบรรยากาศ อยู่ที่ ฝายน้ำล้นบ้าน ห้วยพึ่ง ทั้งอำเภอ ศรีธาตุ เขตติดต่อระหว่างศรีธาตุกับกุมภวาปีพี่น้อง ฝายนี่ฝายแล้ววังปีกายนี่ล่ะบ้านเป็นฝายใหม่ น้ำโตนปีแรก คนหลายมือแรกเขาจะว่าเอาว่าสันบักงานไงผู้ละสิบโลยี่สิบโลปรากฏ เมจืนร้อยมาบ่ทัน แต่ตัวใดก็เอาตัวเนาะพี่น้องเนาะผู้มัก พี่น้องเบิ่งบรรยากาศปลาขาวโดด เอาไป โดดขึ้นโดดขึ้นให้ได้ เห็นบ่พี่น้อง ดูละ โอ้ไปทั้งคุณแล้วทั้งคุณกระโดดด้วยกันบ่ ฮะ แล้วยายเจื้อนสิพาเบิ่งบรรยากาศ ขึ้นมา แล้วไม่ไหมพี่น้อง เดินกว้างดี เสียงน้ำดังแห้งข้ามันย้ายอาจสิว่าชัดปานใด ยกสะดุ้งก็มีตึกแหก็มี กับบรรยากาศ น้ำ ล้น เอาคลิปนี้ยุติไว้สำนิสก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้อง เบิ่งด้วยความสนุกเบิ่งด้วยความเฮฮาหรือว่าเบิ่งด้วยความ สุข อย่าสิคิดอีหยังหลายถือว่าไม่ได้เจือนเอาบรรยากาศ ฝายน้ำล้นทางบ้านห้วยเพิงอำเภอศรีธาตุให้พี่น้องได้เบิ่งกัน สำหรับเซียนปรากฏผู้ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วขันอยากมากอ่ะยังบ่สายเกินไปพี่น้องมันยังหลายอยู่ยังล้นอยู่อีกโดนเติบอยู่ เอาให้พี่น้องมีความสุข ความเจ็บจะได้ความไข่จะมีคิดอันใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง คลิปนี้ยุติซับนี้เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่แล้วพี่น้องเด้อ ยายจื้นสุดท้ายปลายมือขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า